สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่า Channel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ FC ที่อยู่ในประเทศ และต่างประเทศทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะมอคค่าคุณย่ามีความยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านและผู้ที่เข้ามาชมทุกๆท่านเลยนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนที่กำลังจะเข้ามาทุกท่านเลยค่ะ มาทานมะม่วงขมิ้นกันนะคะ วันนี้ กรุบกรุบกรอบกรอบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มาทำวันนี้มาทำนะคะมะม่วงขมิ้นพริกเกลือนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะเราก็ทำไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เราก็นำมะม่วงขมิ้นของเรานี่มาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ทำเป็นชิ้นๆพอดีคำตามที่เราชอบเลยนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามที่เราชอบได้เลยค่ะ เนื้อของมะม่วงขมิ้นนี่นะคะเขาจะเป็นเนื้อนะคะ แน่นๆกรุบๆกรอบๆนะคะ ที่สีเหลืองๆนี่นะคะ ไม่ใช่มะม่วงสุกนะคะ เป็นมะม่วงขมิ้นค่ะเพื่อนๆคะรสชาติของเขานี้จะมันนะคะ จะมันแล้วก็อมเปรี้ยวนิดนึงนะคะ อร่อยมากเลยค่ะกรอบๆกรุบๆเลยนะคะเพื่อนๆคะเปรี้ยวปากเลยค่ะ แต่ไม่ถึงกับเปรี้ยวมากนะคะจะแบบมันอมเปรี้ยวสักหน่อยนะคะ อร่อยมากเลยเนื้อแน่นๆของเขานี่ วันนี้นะคะ เปรี้ยวปากไปตามๆกันเลยค่ะ เพื่อนๆคะเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็นำมะม่วงของเรานี่นะคะ มาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ทำเป็นชิ้นพอดีคำตามชอบใจของเราเลยนะคะ อันนี้ทำประมาณลูกเดียวเองนะคะทำให้ พอทานหมดนะคะเพื่อนๆคะเพราะว่าลูกนึงเขาก็อิ่มเลยนะคะเพื่อนๆคะ ต่อจากนั้นเลยนะคะ เราก็ไปทำเลยนะคะพริกเกลือเลยค่ะพริกของเราก็จะเป็นพริกป่นนะคะเพื่อนๆคะเป็นพริกป่นแล้วก็ผสมเกลืออย่างเดียวนะคะ ก็เอามาผสมผสมกันแค่นี้ก็จะได้รสชาติแบบเป็นพริกเกลือแล้วนะคะ ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นเลยนะคะ เพราะมะม่วงของเรานี่รสชาติของเขาจะอร่อยอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆคะก็เลยพามาชมมาชิม วันนี้ของอร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆคะหน้านี้เป็นหน้ามะม่วงนะคะก็เลยเอาเรื่องมะม่วงนั่นแหละมาฝากนะคะเพื่อนๆคะเป็นมะม่วงขมิ้นนะคะ สายพันธุ์นี้นะคะเพื่อนๆคะสดๆใหม่ๆ จากต้นเลยนะคะเพื่อนๆคะบอกค่ะคุณย่าเอามาฝานเปลือกปอกเปลือกแล้วก็เอามาทำเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้ ก็ตามด้วยพริกเกลือเลยนะคะ ก็เลยชวนเพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกท่านมาทานมะม่วงขมิ้นกันแซ่บๆ อร่อยอร่อยตอนกลางวันแบบนี้ไงคะเพื่อนๆคะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมให้จนจบ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า มาทานมะม่วงขมิ้นกับมอคค่าคุณย่านะคะเพื่อนๆคะรับรองว่าแซ่บมากค่ะ สวัสดีค่ะ